นะ
เอา
หลังแหลกแขกมันจ้ะนาน
เอา
นา
เอา
น ใส่ใหญ่พร้อมจ้ะ นานมึงนี่
หลังนี้ก็บ่ยอครับพี่น้อง
บ่หยอกเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้ก็พาพี่น้องล่องหวยล่องห้องจ้ะพี่น้องจ้าใส่ตุ่มปลาตอนกลางเว้นจ้ะหลังจากเข้าไปได้พอกันสองมือจ้ะพี่น้องเนื่องจากว่าพอปามีกะเจ็บแอวเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ก็ติดงานน้ำแน่ละจ้ะพี่น้องจ้า
งานบวชงานแต่งเนาะช่วงนี้ครับ
มื้อ แม่นจ้ะ หลังจากแล้วงานก็อาการเจ็บแอวก็ไข้แน่ขึ้นมาเล็กน้อยจ้ะพี่น้องก็พอมาได้เนาะพอปามีเนาะ
แมนครับ
ก็พาพี่น้องมาลงหวยลงห้องคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าใส่ตุ่มปลาจ้ะกลับไปลุ้นไปชมก็พอปลามีกับแม่ปลามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานบ่จ้า ก็สิเตรียมของแล้วนะพอปลามีเนาะ
แมนครับ หลังจากที่ใส่กลางคืนเนาะ
จ้ะ
ยามกลางคืนมาหลายคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามกลางเว้นครับ มื้อนี้พิกัดที่มาก็ลำโดมหน่อยเนาะ
จ้ะ
ห้องใหญ่สุดครับในหมู่บ้านน้องเมฆเนาะ
แม่นจ้า
ทุกห้องก็ไหลมาห้อมห้องนี่แหละครับพี่น้อง
อาหารที่ใส่ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าโครงไก่ สดจ้ะแล้วก็ห่ำเนาะพอปลามีเนาะ
แมนครับ เอาถ้าลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ป้ามีกำลังลองหาทำเลครับพี่น้อง
ใส่ล้างแหลกนะพอปลามีเนาะ
แมนครับ
น้ำใสๆจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เลิกเลยบ่เป็นหยัง เป็นจังได
เอานี่ละ
น้ำยังเป็นว่างอยู่เนาะพอปะหมี่เนาะ
แมนครับ
น้ำหลายจ้ะพี่น้องจ้า
ครับผม
เดี๋ยวเวลายามจ้ะพี่น้องจ้า
ครับได้เวลายามหลังแรกที่ใส่นี่แล้วเนาะ
จ้า ใส่แหละตอนเที่ยงครึ่งจ้ะพี่น้องเด็ดตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองเนาะพอปะหมี่เนาะ
แมนครับ
โอ้เห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่
ลอยอยู่บ่
เห็นรอยอยู่จ้า โอ้มีกระปูคือกันเด้อนี่ อืม ลอยอยู่ลอยอยู่ เน่า
เอา
หลังแรก
หลังแรกครับ
อืมมีแต่ปลาซิวเขาเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยหยดเนาะพ่อมีเนาะ
แมนครับ
อืม หลังแรกแหกมันจ้ะพี่น้องมื้อนี้เป็นน้ำว่าง น้ำร้ายเนาะพอประมีเนาะ
แมนครับห้องใหญ่ครับโอ้ขาดเนาะ
โอ้ย ขาดแล้ว เอ้ย มีกระปูพี่น้อง หลังแหลกแหกมันจ้ะนาน กระปูนี่ก็สิได้เก็บออกเนาะพอประมีเนาะ
แมนครับ
เอ้าคือเดินมาอยู่พี่ อืมขาตีนนี่เนาะ
สงสัย อ้าว หลังแรกครับเนาะ
จ้าลุ้นกันต่ออีกจ้าพี่น้องจ้า หลังจ้าพี่น้องย่านเปียกบ่ได้
หลังที่สองเขาครับ
อืม ตีงอยู่ตีงอยู่
อ้าวตีงอยู่ครับ
ตีงอยู่จ้า อ้าว
อ้าว ตื่มกันเนาะ
แม่นจ้า
หลังนี้เทงเทิงครับพี่น้อง
น้องนี่บ่มีกระปู มีแต่ปลาจ้ะอุ้ยอันสอนปลาในนี่แห้งพอปะมี
หลังเดียวเนาะในหันเนาะ
แม่นจ้ะ หลังที่สองของเฮาเด้อจ้ะนี่ อ๋อก็เป็นปลาซิวเขาหลักๆคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ตุ่มเฮาก็สิบหกหลังคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ตุ่มใส่กลางเว้นจ้ะ
อีกหลังหนึ่งครับ
เห็นแล้วอยู่เห็นแล้วอยู่
ลอยอยู่บ่
เห็นแล้วอยู่
อ้าว เป็นหัววังเนาะ
แม่จ้านั่น
อ้าว
ลอยหน่อยก็ถึกหน่อย อืมมีแต่ตัวงามเด้อนี่ เป็นปลาซิวเขาคือเก่าจ้าพี่น้อง โอ้ยงามแฮง โอ้ยคือบ่เข้าไปเลย <laughs> เราอยู่ทำไมพี่ ระวังให้ตุ่มเฮา เป็นจังไดในตุ่มเฮา อู้ลอยอยู่นอกพุ่นเบิด
บ่เขาเนาะ
บ่เขาหลัง
เอางับลงมาเลย
ผิดหวังบ่
สงสัย
เอาก็บ่บ่ผิดหวังอะไรเนาะได้อยู่พี่เนาะ
แม่นครับ สงสัยบ่แม่นทางผ่านเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นผ่านทางพุ่นมาจากบ่บ่มี ตื่มกันจ้ะตื่มกัน สะสมกันไปจ้ะพี่น้อง
มันมีหมองเทเนาะ
<laughs> แม่จ้ะ
หาหมองเทยากครับ
เป็นปลาซิวเขา ตัวเป็นลอยอยู่ข้างนอกที่ตัวบางใหญ่นึง แต่เขาเบิดสุดโตนี่เนาะ <laughs>
แม่นครับ หลังหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆครับ
อ่ะเห็นลอยอยู่พอปะมี่
ลอยอยู่บ่
เห็นลอย
อ้าวกันเห็นรอยมีแน่ครับ อ้าว
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า น้ำได้หลายเนาะ
แมนครับ
ลุยน้ำยามแล้วจ้ะพี่น้องจ้า น้ำกันเด้อจ้ะ พอปามีแม่ปามีสิมานจำได้จ้ะมื้อนี้
สภาพทำเลที่ใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
กับมองสิเท่ครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ปลาซิวเขาเนาะ
ปลาซิวเขาก็มีปลาซิวเขาปลาเก็ดแข็ง
ปลาหางแดงก็มีเนาะ
แม่นปลาหางแดง
หางแดงๆเอิ้นได้หลายแบบครับตามสภาพเพิ่นเลยครับ
แม่นจ้ะ เอ้ย เกาะเกาะนี่ ขีบเกาะ ถ้ากระปูบ่ถึกบ่ขาดเนาะพอบ่มีเนาะ
แม่น
อ่าเอ้ยงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
อีกหลังหนึ่งอยู่ใต้ค้อนนั่นเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้าน้ำเลิกได้หลังนี่ อู้หัวอาหารตีงค่ะพ่อป้ามี หลังนี้ใส่น้ำเลิก
เตะกระติกลงน้ำซะละ เป็นจะได้
เออ ตีงในมือตีงในมือ
อ้าวติงในมือครับพี่น้อง
โอ้ตีงในมือตีงในมือ
เอาหลังนี่ครับ
เออมันจะใส่งามๆจ้าพี่น้องจ้า
เออ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆนะ
น้ำเลิกเด้อจ้านี่
งามๆเนาะ
โอ้ยใส่สวยๆงามๆเลยจ้า อ้าวโยดจ้า
เทถึงขอนเลยบ่
เททั้งค้อนเลยมา เททั้งค้อนเลยจ้าหลังนี่ อ่า น้ำเลิกๆเนาะ
แม่นครับหัวใหญ่ครับมื้อนี้
นี่
อ๋อ ลุ้นกันเบิ่งอีกครับพี่น้อง
ปลา ปลาล้วนๆเลยจ้ะ กระปูก็ถือแต่ล้างแหลกเนาะพอปลามีเนาะ
แม่นครับ หลังหนึ่งทั้งนาครับพี่น้อง
จ้ะ
คอหอมเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นจังไดอาศัยอาศัยในเหอะนี่เนาะพอปลามีเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยอันนี้มาโป๊กหัก เอาเห็นอยู่เห็นอยู่
อ้าวเห็นอยู่ครับ
มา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  มาใกล้ๆ
โอ้หลังนี่ก็เขาท่าอยู่ครับ
บ่หยอกคือกันเนาะ
แมนครับ
บ่หยอกคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง มา มื้อนี้
เห็นแน่
เล่นน้ำแต่หลังแหกเลย
แมนครับแต่เห็นแน่สุหลังอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ บ่ทันผิดหวังพอหลังเนาะพอปอมีเนาะ
แมนครับ
มึงในจ้ะพี่น้องจ้าใส่ในกระติกจ้ะ เอ้ย ดูดน้ำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าดูดน้ำแม่ปามีจ้ะสาวอยู่บ่าวในจ้า อ๋อ หลังนี้มีลายใส่เนาะ
แมนครับ
ใส่น้อยใส่ใหญ่จ้ะ หลังนึงอยู่ใต้ค้อนพุ่นจ้ะพี่น้องจ้าใต้ค้อนใหญ่พุ่นจ้ะไปลุ้นกันจ้า ไม่หันลอยเพื่อบ่มีเอ้ย
ในตุ่มสิมีบ่เนาะลอยอยู่ทางนอก
กันมาลุ้นกัน เนาะในตุ่มก็เห็นอยู่
อ้าวเห็นอยู่ครับ
นั่นนั่นนั่น
อ้าว
นั่
อ้า
น
ว
เป็นจึงใด น้ำใสๆจ้ะวันนี้ งับเลยเนาะ
เอางับออกมาเลย
งับแล้วไปเทอยู่ตีเข้า โอ้ยพี่น้อง ตอนใส่เฮากับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพอปอมีเนาะ
แมนครับ หลังนี้เห็ดอ่อนโตนเลยครับ
นั่น ท่านผิดหวังอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ใส่ใหญ่พร้อมจ้ะ ก็มีหอยอยู่เนาะพอปอมีเนาะ
แมนครับ
คือว่าเราจะแรงหากินจ้ะ แต่แต่ว่าไผสิมานจ้ะพี่น้อง ของหมู่นี้มานไผมานมันเด้อจ้ะ อุ้ยตัวนี้
เก่งไผเก่งมันพร้อมเลยครับ ผู้ลางคนก็เก่งมองเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
ลางคนเก่งตุ่มครับอ้าวลุ้นกันต่อหลังหน้าครับพี่น้อง บางช่วงก็สิบ่มีหมองใส่ครับพี่น้อง ย่างเลาะหาวังครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ไต่เหอะไม้ครับพี่น้อง
เห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่
ลอยอยู่ไส
รอยข้างนอกก็มี เบิ่งดูข้างในสิซ้ำใดเนาะ
แม่นครับย่างน้ำหนำก็สิติ่งสิแนมบ่เห็นบันไดครับกันทางนอก
แม่นจ้า โอ้ยติงอยู่พอป่ะมี
อ้าวติ่งครับ อ้า
นั่นยังบาติลอยลอย
ว เฮ้ย
โอ้คำเบิดเลยหลังนี่
หลังใดเป็นเขาห้ำก็สิเบิดครับพี่น้อง
มื้อนี้ส่วนมากเข้าก็สิใส่น้ำลึกเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าน้ำหลายจ้ะพี่น้องจ้า
ห้องใหญ่ครับ
โอ้ยน้ำเป็นตะเล็นขนาดจ้ะพี่น้อง อ่านมึงนี่ บัดตอนใส่นั่นบ่คิดเนาะเพราะบ่มีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยงามๆจ้ะพี่น้องจ้า
อีกหลังหนึ่งใส่ไว้ไต่ค้อนแม่ปะมิ
จ้า
เอามาเทพี่บ่
แม่
เทข้างๆนั่นก็ได้ตัวน่ะ
บ่เอามาทีละ
อ๋อเป็นจะได้
รุ่นกัน โอ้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 
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย ทิ้งอยู่ทิ้งอยู่
อ้าว
ว่าแต่สิบ่มี
เห็นเงียบๆเนาะ
แม่นจ้า
เอางับลงมาเลยแม่ปะมิ
อ่าอย่าว่าอย่าว่าเงียบ นั่น ยังนั่งอยู่ เขาบ่ทันเบิด
อ้าว
เดี๋ยวเขามาใหม่
นำกวางเนาะ อยู่ไสก็เขาบ่เบิดดอกครับ
แต่เขาเบิดเสียจังได๋เอ้าเนาะ
แม่น
เสียงน้ำในเกิบเนาะพ่อพ่อแม่เนาะ
แม่นครับคุกเข่าลงก็น้ำไหลลงครับ
งาน
อ้า ว อยู่ใต้ค้อนนี่แหละเนาะ
จ้า หากินน้ำขอน เห็นลอยอยู่พี่น้องจ้าน้ำใสๆเฮ้ยลอยอยู่ลอยอยู่
ลุ้นกันเบิ่งครับ
สิหน่อยสิหลายส่ำใดเนาะนั่น นั่นนั่นนั่นยังมาเห็นลอย
อ้าว นั่นเนาะค้อนตีใส่วังหัน
แม่นจ้ะ
บ่ใกล้กันแห้งครับ บ่มีหมองเทครับ ขึ้นมาเทน้ำหาดครับพี่น้อง
จ้า มีกระปูพร้อมลังนี่ กระปูเขาก็สิแยกออกเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ
อ้าว
ไปกำมนสุลังอยู่ครับ
จ้า อืม หมอมักน้ำมีน้ำหลายๆแหน่น้อยๆเนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
ขึ้นมาเล่นน้ำจ้ะ
อีกหลังหนึ่งก็ อยู่ใต้ค้อนอีกคือเก่าครับพี่น้อง
หากินน้ำค้อนจ้ะพี่น้องจ้า
หลังหนึ่งครับโอ้ระวังด้วยแม่ป้ามี
จ้า เป็นจังไดหลังนี้เฮา ใส่ค้อนคือกันเด้อนี่
แนมเห็นบ่
น้ำยังไหลอยู่ เอาเห็นรอยอยู่ โอ้ยเห็นรอยจ้ะพี่น้องจ้าเห็นรอยอยู่จ้า อู้
โอ้ หลังนี้ก็บ่ยอครับพี่น้อง
บ่หยอกเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้โยดเนาะหลังนี้เนาะ
อ่า น้ำไหลๆเน่น้อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
บ้านเฮาก็คอวังแล้วเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสิขึ้นมาเล่นน้ำหาดครับ
มีไอ้แปดขาเนาะถ้าก็เก็บออกเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
ว่ามันสิหนีครับโอ้
เอ้ย พูน
เหลือแต่ปูบ่
แม่นปูก็สิปีนออกแล้ว
จุดใส่กลางเว้นนี่ปากสิกว้างครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ้าวสวยๆครับเต็นดงๆเนาะ
จ้ะแม่ปลาหมี่ก็สิเก็บกระปูออกจ้ะพี่น้องมันใส่ถุงจ้ะ
ครับผมลุ้นกันต่อหลังนาครับ ครับผมสภาพทำเลครับก็สิย่างไปอีกใกล้เติบครับพี่น้องจึงสิมีวังหน่อยๆเจาะๆแจะๆครับ อีกหลังหนึงครับ ข้อวังน้ำไหลคือเก่าครับพี่น้อง
อู้หลังนี่ เดี๋ยวเห็นไอ้แปดขาเลย
โอ้
ย่านแต่ตุ่มขาดแล้วไอ้แปดขา
อ้าว
อุ้
โอ้ย
ยปลาก็มีแต่ว่ากองทัพไอ้แปดขาจ้ะพี่น้อง
โพดโพเนาะ
โพดโพ
ทำเลเพิ่นให้แน่ดีเนาะใบตองหลายครับ
แม่นจ้ะ เอามันอันนี้ก็เอาอันนั้นละจ้ะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อนี่ <laughs> เทก่อนจึงเก็บออกเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยพี่น้องจ้า เอ้ย เทกระปูลงลังนี่ เกือบเต็มติ๊กเลย <laughs>
เออกองทัพครับมาเป็นกองทัพครับแบบนี้
กองทัพ อู้ฝากเก็บออกแล้วปลาสิบ่งามเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวปามีขออนุญาตเก็บได้จ้ะพี่น้อง
อีกหลังหนึ่งอยู่สนคอนครับพี่น้อง
เป็นจังไดหลังนี่
แนมเห็นบ่นำมือบ่
ยังเห็นอยู่
แนมเห็นตุ่มหรือแนมเห็นป่า
แม่เห็นทั้งสอง
อ้าว
แต่ว่าสิหน่อยสิไลทำได้ลุ้นกันจ้า
ลุ้นนะครับ
น่าน
อ้าว อันใด
โอ้ไอ้กั้งทำไมมันโดดแห้งมันเป็นกบ โอ้โอ้ดินแห้งขนาด มันเป็นกบดินแห้งๆ ไอ้กังนี่พลังหลายแฮงไอ้กัง เฮาเก็บกระปูออกเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า อืม
โดดเก่งไปได้ระวัง
ขู่ประทันได้เนาะ ลุ้นกันต่ออีกจ้าพี่น้องจ้า
หลังนี้ครับพี่น้อง
ลอยในตุ่มเลยจ้าพี่น้องจ้า ทางนอกก็มีเนาะ
แม่นครับ เอาแม่ป้ามีไป
จ้า
วางของเรา แม่ป้ามีเตรียมวางเขาวางของแล้วครับพี่น้อง หลังจากวางของแล้วครับพี่น้อง
มองทานสั้นๆเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับ เอาลุ้นกันเบิ่งครับแนมเห็นแต่ทางนอกวันนี้เนาะ
จ้า
ข้างในสิมีหลายเป็นไดครับพี่น้อง
อุ้ย
อู้
เย็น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 
เหลื่อมเว้ย
เห็นบ่
เอาเห็นอยู่
นั่น
เอา
เอ้ยบ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
เอางับเลย
สม สมแนมเห็นเนาะ
แม่นครับ
โอ้ น้ำใสๆเนาะพอประมีเนาะ
แม่นครับยังใสอยู่ครับพี่น้อง
เลยเห็น ตอนเพิ่นลอยจ้ะพี่น้อง เอ้ย เฮาเหลืออีกจักหลังวะ พอประมี
น่าจะเหลืออีกหลังหนึ่งครับ
เนาะ มันนี้บ่ลงตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องนับเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ
นั่นเอ้
เอ้
ย
ยงามๆเลยครับ
งามคักจ้ะพี่น้องจ้า
เอาไปลุ้นต่ออีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ไปแม่ป้ามีอีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายพูนละสุดวังหุ่นละ
สุดบังเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ไปครับไปลุ้นกันครับ นะครับใส่ทึ่งหัวสุน น้ำหาดเนาะ
จ้า
ข้อหาดครับพี่น้อง
โอ้ยฝนลอยอยู่เนาะพูดมึงแน่มึงแน่พูด เบิ่งในตุ่มเฮา เป็นจังได
อ๋อ น้ำมืดอาจสิบ่เห็นก็เป็นไปได้
นี่ <laughs> แม่นบ่พอบ่มี
อ๋อข้อวังกันนี่
เนาะ หมู่เพิ่นนึกถึกเนาะ ดูกันจ้าพี่น้องจ้าหลังสุดท้ายจ้า นั่นบ่ผิดหวังคือกันละ
อ่า ถืออยู่ครับ
แต่บ่ถึกหลายคือหมู่ปานใดเนาะ
แม่นครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ
สุดท้ายท้ายสุดจ้าเด็ดเท่อยู่ดอกพ่อพ่อมี่
ได้เทน้ำมูอยู่ครับ
แม่นจ้ามื้อนี้บ่ได้ยกเป่าพ่อหลังเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ลังถือหน่อยลังถือร้ายแล้วครับ
จ้าทำงานทั้งสิบหกหลังจ้า ขันเจ้าหลังนี่เต็มติ๊กบ่จักเนาะพอบ่มี
ครับผมหลังสุดท้ายแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
เกือบเต็มกระติกอยู่ครับพี่น้องอีกน้อยหนึ่งครับ
ค่ะเอากระปูใส่นี่เต็มพอดีเนาะ
แม่นครับ
แยกกระปูออกจากพี่น้องจ้ามื้อนี้
ครับผมผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วครับ
จ้า ยามแล้วครบเบิดทั้งสิบหกหลังแล้วจ้าพี่น้องจ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า ผลงานมื้อนี้จ้าพี่น้อง ในติ๊กนี่สิเป็นปลาล้วนๆจ้าพี่น้องจ้า ถือว่าหมานเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
หมานคักอยู่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้
ตัวงามอยู่ครับ
จ้าเป็นปลาซิวเขาปลา ขาวเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับปลาหางแดงก็มีครับพี่น้อง
จ้า ไอ้กั้งไอ้กั้ง <laughs> จ้า
ไอ้กลางก็สองสามตัวเนาะ
ในถุงเฮานี่จะ
กระปูก็บ่แม่นน้อยๆเด้ครับ
จ้ะกระปูเฮาจ้ะพี่น้องกระปูนี่สิถืออยู่สองสามหลังเนาะ
แม่นมีหลังหนึ่งแล้วครับหลายแห้งครับพี่น้อง
กองทัพเพิ่นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอาก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับกระปูเนาะ
กระปูนี่ จ้ะ กระปูนี่แม่ปามีก็เอาจะให้หลานตามมาหุงเพิ่นเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม ครับผมหลังจากที่ไปใส่ตุ่มกุ้งมายาวเนาะ
จ้ะ
มืดๆครับมื้อนี้พาพี่น้องมา กลางเว้นครับพี่น้องใส่ป่าเนาะ
จ้ะแจงหู
ถือว่ามานครับ
แบบแจงหูแจงตาจ้ะพี่น้องจ้ะก็ถือว่ามานี่เนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
พิกัดเฮากับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นกันเบิ่งเนาะว่าเราสิไปเฮ็ดหยังครับใส่ไม้ใดเนาะ
แม่นจ้า